สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำ พระขุนแผนบ้านค่ายหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันมูลค่าเล่นกันสูงมากแล้วนะครับตรงนี้มีบัวอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นบัวอยู่ข้างล่างนะครับ องค์นี้เป็นของเก่าเก็บนะครับ ของเก่าเก็บรอยตัดข้างอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอยตัดข้างประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับขอโทษทีนะฮะ มีความคมชัดอย่างนี้นะครับ เป็นของเก่าเก็บของโบราณนะครับ ผมพยายามซูมให้ดูต้องขอโทษทีครับมือสั่นนะ บังเอิญไม่ได้เอากล้องมากล้องของพระส่องไม่ได้เขามีสองมือครับ ขาตั้งกล้องเสียก็เลยต้องดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคราวหน้าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ชัดมากกว่านี้นะครับต้องขออภัยนะครับส่วนคนที่ชอบก็ดูนะครับส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูช่องผมก็ได้ครับนะครับ ขอบคุณกับคนที่ชอบที่มากดไลค์ให้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่มากดไลค์ที่มาเข้ามาชมผมให้รวยเลยเจริญเฮงๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่นำหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันถือว่าหายากมากนะครับที่มีหน้าตาลายๆขนาดนี้ถือว่า หายากจริงๆนะครับ สภาพสวยดูเส้นหวายเส้นหวายดอก ดูดิครับเป็นดอกเลยครับเป็นลายชัดเจนมากนะครับ ผมพยายามจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นความสวยงามไหมครับ รอยตัดข้างประมาณนี้นะครับรอยตัดข้างนะครับ หลวงพ่อโหน่งบ้านค่ายดีนี้หายากมากนะครับมีมูลค่าสูงนะครับมีเมตตามหานิยมมากนะครับแล้วก็มีพุทธคุณคงปัญชาตรีด้วย นะครับ รอยตัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับเพราะว่า มือสั่นเดี๋ยวผ้าตกนะครับ ก็มีมืออยู่มือเดียวนะครับ มีมืออยู่แค่สองมือนะครับปกติมีแค่สองมืออีกมือหนึ่งจับกล้องอีกมือหนึ่งถือให้ดูนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ